สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมนะครับคุณเดียวนะครับ ในวันนี้ผมก็ได้มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ ผม นี่เลยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ เดี๋ยวผมหันกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม นี่ไง สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของผมนะครับ เต่า ญี่ปุ่นน่ะสองตัวนะครับ นี่เลยนะครับ ผมเลี้ยงเต่าญี่ปุ่นนะครับ ขอเรียกสั้นๆว่าเต่าแล้วกัน ชื่อว่าสมชาย กับ
ไม่ชื่อเต่าบินกับเต่าดอย
อ๋อเต่าบินกับเต่าดอย
ชื่อน้องเต่าบินกับน้องเต่าดอย
ชื่อน้องเต่าบินกับน้องเต่าดอยนะครับ และนี่ก็จะเป็นอาหารของเขาน้องนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะบอกให้ดู นี่นะครับ ตัวสีเขียวชื่อตัวที่ผมซูมเข้าไปชื่อน้องเต่าดอยนะครับ ส่วนตัวเขียวๆอ่อนๆชื่อว่าน้องเต่าบินนะครับ นี่เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ เห็นยังนี่เลย นี่เลยนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ให้อาหารไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ทุกคน ผมก็มาโชว์สัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดต เดี๋ยวผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเต่าผมเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับ ก็ผมได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ บาย